นาคราช ขอพระองค์ท่านเสด็จลงมา ประทับ ณ วัตถุธาตุที่ลูกหลานได้จัดสร้างถวายนี้ ขอเทพไท้เทวาประสิทธิ ครับผม อธิษฐานจิต แล้วก็ท่านประธานไปจุดเทียนหน้าเครื่องบวงสรวงด้วยนะครับ สองเล่มนะครับผม อธิษฐานจิตขอบุญบารมีครับ ตอนนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานใหญ่ของเรานะครับผม คุณโรจนะนะครับ วิสิทธิ์ แล้วก็คุณนิธิพร วันนี้นะครับ เป็นประธานจุดเทียนชัย เป็นตัวแทนให้แก่พี่น้องทุกคนในวันนี้ รับบุญญาณบารมี สายญาณนาคราชในวันนี้ ขอเทพไท้เทวา มเหสักหลักเมือง พระภูมิเจ้าที่ องค์แม่ธรณีวัดกกสมโฮงแห่งนี้ ขอญาณบารมีท่านเสด็จลงมาเป็นประธานสโมสร บันดาลโชคลาภแก้วแหวนเงินทองให้แก่ลูกหลานสายญาณบารมีที่มาอยู่ ณ เบื้องหน้าพิธีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ สำเร็จพรทุกประการ เสสิกุพันจตุเทวา โอมมหานาคนาคามหานาคินี เสสิจตุวาโสทยะ ทั้งสัตตนาคราชในวันนี้ เจ้าภพเจ้าภูมิ เจ้าเคหะ เจ้าสถาน เจ้ามณฑลพิธี เจ้าภูมิ ขอพระองค์ท่านเสด็จลงมาเป็นประธานสโมสร ประชุมนุมพร้อมกันด้วยเทอญ ทีนี้ให้เจ้าภาพจุดหน้าเครื่องบวงสรวงนะครับผมอีกนะครับ สองเล่ม แล้วก็เตรียมธูปไว้ด้วยนะครับผม แล้วให้เจ้าภาพเป็นตัวแทนปักเครื่องบวงสรวงพอนะครับผมก่อน หลังจากนั้นผมจะสวดชุมนุมเทพไทยเทวดาลงมาเป็นประธานสโมสร เสร็จแล้วให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เตรียมธูปท่านละ 14 ดอกเข้ามาจุดขอพร ขอพรบารมีเสร็จปุ๊บจะให้ธิดานาคีรำถวายเป็นลำดับต่อไปด้วยความเคารพครับ เรียนเชิญท่านประธานจุดบัลลังก์พญานาคที่ตั้งเบื้องหน้า ทุกท่านพนมมือขึ้นครับ รับบุญญาณบารมีเป็นสโมสร ขอเทียนหลักมงคลนี้ เป็นเทียนอำนาจวาสนา เทียนแห่งญาณบารมี เทียนแห่งทรัพย์โภชนาคาร สัตตนาคราชเจ้าเอ๋ย จงประสิทธิ์ประสาทชัยยะลงทน ณ พิธีบัดนี้ด้วยเทอญ จุดธูปด้วยนะครับ ปัก